Ariana Grande คัมแบ็กพร้อมปล่อยเพลงใหม่ Yes and Billie Eilish ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ Britney Spears ย้ำชัดไม่กลับไปวงการเพลงอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ Ariana Grande คัมแบ็กพร้อมปล่อยเพลงใหม่ Yes and
In case you haven't noticed, well, everybody's tired.
หลังจากปล่อยให้แฟนๆ รอคอยเพลงใหม่กันมานานนะครับ ล่าสุด Ariana Grande ก็ปล่อยผลงานเพลงล่าสุดที่มีชื่อว่า Yes and ออกมาให้ได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วครับ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ Ariana Grande ได้ประกาศว่าเธอจะเปิดตัวซิงเกิลใหม่ในวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมครับ ตอนแรกที่ Ariana Grande ยังไม่ได้ประกาศอะไรออกมา แฟนๆ ก็เดากันว่าเพลงใหม่ของ Ariana Grande จะใช้ชื่อว่า Yes and โดยเดาจากที่ก่อนหน้านี้ตัวเธอเองเนี่ยได้มีการโพสต์เกี่ยวกับการทำงานเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆ ได้ดูกันครับ ซึ่งในโพสต์นั้นก็จะมีวิดีโอหนึ่งถูกปิดเสียงเอาไว้ครับ เป็นวิดีโอที่แม่ของเธอกำลังเต้นแล้วก็ร้องเพลงอยู่ โดยจากการอ่านปากแฟนๆ ก็เชื่อว่าแม่ของ Ariana Grande ร้องคำว่า yes and ออกมาครับ อีกทั้งก่อนหน้านี้นะครับยังมีคนถ่ายรูป Ariana Grande สวมเสื้อจัมเปอร์ที่มีคำว่า yes and อยู่ครับ แฟนๆ ก็เลยเริ่มต้นสงสัยว่านั่นน่าจะเป็นชื่อเพลงใหม่ของ Ariana Grande ครับ และเมื่อ Ariana Grande ลงโพสต์เกี่ยวกับการปล่อยผลงานเพลงใหม่นะครับ ตัวเพลงก็ใช้ชื่อว่า yes and จริงๆครับ
Come on, put your lipstick on.
โดย Yes and เป็นผลงานการโปรดิวซ์ของ Max Martin และ Ilya Samarsday ที่เคยร่วมงานกับ Ariana Grande มาแล้วก่อนหน้านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในอัลบั้ม My Everything อัลบั้ม Dangerous Woman อัลบั้ม Sweetener และอัลบั้ม Thank You Next ซึ่ง Yes and ก็น่าจะเป็นซิงเกิลแรกจากอัลบั้มชุดที่ เจ็ด ของ Ariana Grande ครับ และเป็นสตูดิโออัลบั้มชุดใหม่ของเธอในรอบ สี่ ปี หลังจากปล่อยอัลบั้ม Position ผลงานสุดเซ็กซี่ที่ผลตอบรับดูแตกต่างไปหลาย ๆ ทางครับ ทั้งจากนักวิจารณ์และคนฟัง โดยออกมาให้ได้ฟังกันในช่วงปี สองพันยี่สิบ ครับ
Switching the positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom.
โดยในช่วงที่ผ่านมานะครับมีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับ Ariana Grande ครับทั้งการแยกทางกับสามีและการพบรักครั้งใหม่ครับรวมถึงการรับงานแสดงหนังที่มีชื่อว่า Wicked นะครับของ Universal ที่ดัดแปลงมาจากละครบรอดเวย์ยอดนิยมครับและการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการส่วนตัวจากสกูตเตอร์บรอนมาเป็นแบรนดอนครีดผู้ดูแลเดมี่โลวาโตทรอยซิวานชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ และมาร์ครอนสันแทนครับซึ่งทำให้อัลบั้มชุดใหม่ของ Ariana Grande มีความน่าสนใจและคงมีอะไรที่น่าติดตามจากประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่เธอพบเจอมาครับ
My time.
Your energy.
แถมก่อนที่เพลง Yes and จะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกัน หนึ่ง วัน Ariana Grande ก็ได้มีการเผยแพร่ทีเซอร์ของมิวสิกวิดีโอเพลง Yes and ที่ Ariana Grande น่าจะทิ้ง Easter egg เกี่ยวกับชื่ออัลบั้มใหม่ของเธอเอาไว้แบบเต็มๆในทีเซอร์อีกด้วยครับ ในทีเซอร์จะมีช็อตที่เห็นนามบัตรสีแดงที่เขียนว่า เอ จี เซเว่น พร้อมกับพิกัดแผนที่ ซึ่งอาจจะมีความเชื่อมโยงกับ Mac Miller อดีตแฟนหนุ่มที่เสียชีวิตไปแล้วของเธอด้วยครับ เพราะพิกัดที่ระบุบนนามบัตรก็คือมอนทอกนิวยอร์กที่เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind ที่มีจิมแคร์รีเป็นนักแสดงนำครับแฟนๆหลายคนก็เลยเดาว่าชื่ออัลบั้มชุดที่ เจ็ด ของ Ariana Grande อาจจะใช้ชื่อตามภาพยนตร์ไปเลย อีกทั้งยังมีแฟนๆกลุ่มหนึ่งได้ออกมาบอกว่าภาพยนตร์เรื่อง Eternal Sunshine of the Spotless Mind มีความพิเศษต่อตัวของ Mac Miller เพราะตัวของ Mac Miller เองเคยให้สัมภาษณ์ในปี สองพันสิบสาม ครับว่าตัวเขาเองชอบภาพยนตร์เรื่องนี้เอามากๆครับแฟนๆก็เลยเดาว่าอัลบั้มใหม่ของ Ariana Grande น่าจะมีความเกี่ยวข้องถึง Mac Miller อยู่ด้วยครับ Billie Eilish ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับผลงานอัลบั้มใหม่ Billie Eilish ออกมาอัปเดตนะครับว่าผลงานอัลบั้มใหม่ของเธอใกล้จะเสร็จแล้วครับ แต่อาจจะต้องรอกันสักพักกว่าจะได้ฟังครับ ระหว่างการเดินพรมแดงนะครับในงาน Palm Springs International Film Festival Awards ตัว Billie Eilish ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าผลงานชุดต่อไปของเธอเกือบจะเสร็จแล้วครับ และคงใช้เวลาในการทำงานอีกไม่กี่วัน แต่อาจจะใช้เวลาอีกสักพักละครับกว่าจะปล่อยผลงานออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ Billie Eilish บอกว่ายังมีขั้นตอนของการนำเอาเพลงต่างๆ มาต่อเข้าด้วยกันสร้างภาพรวมให้อัลบั้มลงตัว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะต้องเอาใจใส่พอสมควรครับ ก็เลยต้องใช้เวลากับส่วนนี้อีกสักหน่อยครับ อัลบั้มชุดต่อไปนะครับจะเป็นผลงานอัลบั้มชุดที่ สาม ของ Billie Eilish ครับ โดยฟิเนียสที่ทำงานเบื้องหลังให้กับน้องสาวมาตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกยอมรับว่าการกลับมาทำงานในห้องอัดอีกครั้ง ตัวเองสนิมเกาะนิดหน่อยครับ ประกอบกับการเดินทางแบบแทบจะไม่ได้พักเลยของตัวเขาเอง รวมทั้ง Billie Eilish ด้วยเนี่ยทำให้การกลับมาเขียนเพลงทำได้ยากขึ้นเล็กน้อยครับ แต่ถึงตอนนี้นะครับก็น่าจะยืนยันได้ว่างานชุดที่ สาม ของ Billie Eilish ใกล้เสร็จจริง ๆ แล้วครับ อย่างไรก็ตามตัวของเธอเองเนี่ยยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้ครับ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์กับจิมมี่แฟลลอนว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งทุกคนจะรู้เอง แต่สำหรับตัวของ Billie Eilish เองคงจะไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมาก่อนแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวเธอเองก็ยังยืนยันกับแฟนๆนะครับว่าจะได้ฟังเพลงใหม่ในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอน
Taking a drive, I was an ideal.
ซึ่งช่วงระยะเวลานี้นะครับ Billie Eilish ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินสายเพื่อลุ้นและก็รับรางวัลจากเพลง What Was I Made For จากภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ครับ ที่ล่าสุดก็ไปไกลถึงคว้ารางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำและมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลออสการ์เป็นตัวที่ สอง ในชีวิตอีกด้วยครับ Billie Eilish ยังได้เล่าเรื่องราวเบื้องหลังของการแต่งเพลง What Was I Made For ที่ Palm Springs International Film Festival Award ครับ Billie Eilish แต่งเพลงนี้ขึ้นมากับ Finneas O'Connell หลังจากได้ดูบาร์บี้แล้วครับ แล้วตัวผู้กำกับอย่าง Greta Gerwig ก็ขอให้ทั้งคู่สร้างเพลงแห่งหัวใจของบาร์บี้สำหรับฉากอันสะเทือนอารมณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Billie Eilish บอกว่าอยากจะอุทิศเพลงดังกล่าวให้กับใครก็ตามที่ประสบกับความสิ้นหวัง รู้สึกตั้งคำถามกับการมีอยู่ของชีวิตตัวเอง และรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองทำไมถึงมายืนอยู่จุดนี้ ซึ่งตัวของ Billie Eilish เองนะครับก็ยอมรับว่าช่วงที่แต่งเพลงดังกล่าวนะครับอารมณ์ของเธอเนี่ยดิ่งอย่างถึงที่สุดครับ การได้แต่งเพลง What Was I Made For การได้ร่วมงานกับคนอื่น และการได้ดูหนังได้เห็นตุ๊กตาบาร์บี้พูดได้ มันช่วยให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ครับ
When did it end?
Britney Spears ย้ำชัดไม่กลับไปวงการเพลงอย่างแน่นอน ลือไปทั่ววงการนะครับว่า Britney Spears เตรียมหาทีมงานใหม่ครับเพื่อทำอัลบั้มใหม่ที่จะคัมแบ็กอย่างยิ่งใหญ่ในวงการดนตรี หลังจากไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่มานานถึง แปด ปีครับ ล่าสุดไม่ต้องรอให้ใครมาแก้ข่าวที่เกิดขึ้นครับ เพราะ Britney Spears ปฏิเสธข่าวนี้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งเป็นการปฏิเสธที่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆที่รอคอยผลงานใหม่ของ Britney Spears อยู่พอสมควรเลยครับเพราะนักร้องสาวเจ้าของฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงป๊อปพูดชัดๆครับว่าเธอจะไม่กลับไปวงการเพลงอย่างแน่นอนครับ Britney Spears มีการโพสต์ Instagram ถึงข่าวลือที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงว่าตัวเธอเองขอพูดให้ชัดๆว่าข่าวส่วนใหญ่ตอนนี้มันคือขยะครับ Britney Spears บอกว่าสื่อพูดกันไปใหญ่โตว่าตัวเธอเองเนี่ยกำลังหาคนมาทำอัลบั้มใหม่ให้ และบอกชัดๆอีกครั้งว่าจะไม่หวนกลับไปสู่วงการเพลงอีกแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเธอยังไม่ได้เลิกจะทำเพลงนะครับเพียงแต่หลังจากนี้จะเป็นการเขียนเพลงแบบเล่นๆหรือเขียนเพื่อคนอื่นเท่านั้นครับ Britney Spears ยังบอกว่า สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอเขียนเพลงให้กับคนอื่นไปแล้วถึง ยี่สิบ เพลงครับโดยไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองและไม่มีใครรู้เลยครับ เพราะคิดว่าการทำงานเป็น Ghost Writer แบบนี้ก็สนุกดี โดยมีข่าวลือนะครับบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ Britney Spears ได้ดึงเอา Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ นะครับมาช่วยเขียนเพลงในอัลบั้มใหม่ที่น่าจะปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แต่ตอนนี้น่าจะชัดเจนแล้วครับว่าข่าวลือเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับ Britney Spears ตัดสินใจเลิกทำเพลงแล้วก็เลิกออกแสดงครับหลังจากรับไม่ได้ที่ถูกศาลสั่งให้อยู่ภายใต้การพิทักษ์ของพ่อตัวเองและทีมทนายความมาหลายปีครับจนกระทั่งปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Britney Spears ประสบความสำเร็จในการต่อสู้คดีและได้รับอิสรภาพของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Britney Spears ออกเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Hold Me Closer กับ Elton John ครับก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสาม เธอจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับ Will I Am ในเพลง Mind Your Business แต่สำหรับการทำงานเพลงอย่างเต็มตัวและการออกอัลบั้มใหม่นั้นก็เป็นอย่างที่เจ้าตัวบอกเลยครับว่าตอนนี้คงต้องบอกว่าไม่มีวันเกิดขึ้นอยู่ครับ
Ness, ness, ness. Mind your business, bitch.
และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ